พร้อมแล้วอัลฟาสั่งได้เลย เงี้ยเอามาม่า
โฮโฮโฮออกคอนวอยโฮแล้วครับ
โอ้หยุดหยุดหยุด ดีพอรายงานรายงานมีอะไร
เจอวัตถุต้องสงสัยครับเป็นสีดำๆ โอเคครับโอเวอร์ลอดพุ่มไม้ครับ
โอเคครับเป็นไอดีพุ่งไม้โอเคกูบรรลุแล้วโอเคทุกคนขึ้นรถได้เดี๋ยวขึ้นที่ต่อ
มันเดินย่องทำไมอ่ะ
ไม่รู้
แล้วมันเดินย่องทำไมวะ
โอเคไปจอดจอดทางขวาจอดทางขวา
บาโวบาโวถึงโอเวอร์ลอดเดี๋ยวบาโวจะทำการโฮตรงปิดทางเข้าหมู่บ้านไว้
ซาบาโวแบ่งคนมาระวังรถด้วยแล้วก็ระวังพื้นที่รอบๆมีการยิงกัน ไปจอดตรงตึกอะ เห็นปะเห็นเลยตึกไปจะมีทางเข้าอยู่ไปจอดตรงนั้นเลยปากนั้นเลย
ไอ้แมนด้าผมเอามาแล้ว เคโฮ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 
โอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอดนี่
โอเคโฮโฮ
โฮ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 
จากอัลฟาทีมเรา
จอดจอด
โฮ
เจอ ไอ อี ดี อยู่หน้าเมืองเลยครับ
โอเคทำการให้ทำลายทิ้งซะ ตอนนี้รถของมาม่าทีม driver ได้จอดแล้วกำลังเอามาม่าไปแจกจ่ายให้ชำให้ประชาชีในหมู่บ้านอยู่ กันเลย
ดาวแล้วดาวแล้ว
อัลฟาทีมรายงานด้วยยิงอะไร
มี shot fire จากทางด้านทิศ south ครับผมเปลี่ยน
นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผม อย่า ใส่ยัดเอา
โอเค อ่า Alpha Team ให้ทำลาย ไอ อี ดี หลังทำลายเสร็จแล้วให้ ทุกคนขึ้นรถเตรียมเพื่อที่ต่อไปยังจุด ไปยังเมืองถัดไป
เจอคนจ้า
โอเคเมืองโฮโนเมืองโฮโน Alpha Team ไปเฝ้าทางออกทางลาทีเวสทางเราไปต่อ ส่วนบาโวเหมือนเดิมครับ
All unit
ไอ อี ดี ไอ อี ดี จากอัลฟา ไอ อี ดี อยู่หน้าคอนวอย
โอ้
ไก่ไก่
ไกลมาก เฮ้ย man down man down แล้ว Alpha Team
ตัดไฟ
เอาใครรับใครรับอ่ะ
driver driver เอารถไปบังเอาไปบังคนเจ็บเดี๋ยวผมผมไปลากเอง
ขวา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 
บอกบอกเขาขึ้นมา
โอเคโฮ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 
พอพอพอ จาก command command อ่าจาก Overlord เราถูก engage จากทางทิศ east ทิศ east Alpha Team โดน engage
ดาวดาวตัวนั้นดาวแล้ว
Driver Driver เขายังนอนทางซ้ายปะ
เหมือนจะเกิดเหมือนเหมือนจะตื่นละ
ทางขวามีคนเจ็บ
อ่าบาโบบาโบถึง Overlord เดี๋ยวบาโบจะลองทำการอ่าใช้ เดี๋ยวบาโบจะลองทำการเคลียร์ทาง
หายไปแล้ว
east ของเมืองดู
เขาเขาใช้รถเราเป็นที่กำบังอยู่เขาตื่นละ
ทราบทราบทราบ Alpha Team Alpha Team hold ตรงนี้โฮตรงนี้อยู่กับรถก่อนให้บาโบไปเคลียร์รอบ
ไม่ตาย ปืนยังไม่หลุดมือไม่ใช่เหรอ
ๆยังไม่ตาย
ตายไปแล้วมีปืนหลุดปืนหลุดไปแล้ว
เช็คเช็คให้ชัวร์ถ้าไม่ชัวร์เอาขึ้นรถก่อน
ตายไปแล้วตายไปแล้วแต่พูดไม่ได้แล้ว
ตายตายแล้วครับตายแล้วตายแล้ว
ไม่มีชีพจร
ลากศพขึ้นรถได้ไหมนี่
เออใครมี body bag บ้าง
ตูไหมตูไหม ไม่ตู
ไปตูมดิ เฮ้ย
อะไร หักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายสิซ้ายซ้ายซ้าย อ่ะช่างเถอะ จอดจอดอ่ะจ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 ะแหลกเอาแหลกเอาชนกำแพงเขาอีก
เจอ เจอไอ ไอดี
ทางไหน
เออหัวมุมกลางกลางเมืองเลย
ทางไหนทางไหน
อยู่ตรงหัวมุมมานี่มานี่มาหาผม
Bravo team เราถูกส่งไฟไปทางทิศทิศ south east ครับ
นั่นน่ะเห็นไหม
โอ้เห็นละ
เห็นไหม
เห็นแล้วละ
เอ้ยตัวนั้นน่ะ
เอ้าบาโวบาโวคุณอยู่ใกล้ไอดีที่อยู่ในเมืองที่อยู่ในเมืองออกไปออกไป ไปดิ
ยืนเลยสองข้าง
ถามมันดิ ถามกูจะตอบ
เอ้ยทำอะไรอยู่ยืนทำไม
อุ้ย
Overlord Overlord โฮโฮโฮ Overlord
โอ้โหโห หยุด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  ไอ้
อ่าบาโว บาโวทีมถึง Overlord ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเข็นเข็นวิทยุตัดไป
เอา ข้างหน้าข้างหน้ารถอัลฟาโดนเกตหนักบาดเจ็บเยอะแล้ว ถอยมาถอยมา บาโวมาเสริม บาโวแบ่งคน ระวังพื้นเออระวังเมืองนี้เลยกลางสามแยกนี้เลย
Overlord นี่จาก Alpha team Alpha team ถูก engage อย่างหนักจากข้าศึกครับผมต้องการกำลังสนับสนุนด่วน ย้าย compound ไปทางด้านซ้ายย้าย
เรา
compound ไปทางด้านซ้ายเร็ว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 
Alpha Team Alpha Team ถอยมาถอยมาเห็นรถเราไหมถอยมา
แม็กหมดแล้วแม็กหมดแล้ว
เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น ถอยรถไปถอยรถไป บาโวบาโวจัดมาสิบเก้าเลย
แบลลิ่งหนึ่งห้าศูนย์ นั่นมันครับลงเอ่อ
มันอยู่ล่างเลยมันอยู่ล่างเลยผมหยิบปืนแล้ว
โอ้
ผม
จะ Overlord เช็คระวังระวังยอดเขาระวังยอดเขา
โอเคโฮโฮโฮจอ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 
อัลฟาขึ้นเลยขึ้นรถสิบล้อเลย
เอ่อท่านแพนด้าเวลาเบรกใช้ X ก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ถอย
อันนั้นเบรกมือ
โอเคโอเค
ก็
เออมันจะไม่ดิฟเหรอ
ไม่ไม่ไม่ drift ไม่ drift ไม่ใช่คนละเกมกันแล้ว ไม่ drift
จะบอกว่าไอ ARMA มันไม่มีหลักมันไม่มีฟิสิกส์ไง หลักฟิสิกส์เรื่องรถอะมันไม่มี
เอ้ยยกเว้น เอ ที วี เว้ย
ไอ้นั่นอีกเรื่องนึงไงแต่รถส่วนใหญ่มันไม่มีไง
ไม่ใช่
โอ้โห
เลี้ยวช
รถบรรทุกรถบรรทุกเข้ามาจอดหลัง compound เข้ามาจอดหลัง compound
แม่งทะลุแม่งทำลายกำแพงชาวบ้านเขาอีก
ชนกำแพง
เสียง
โหดมาก
นี่กูไป command กูต้องจ่ายเละเลยเนี่ย
เลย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 
ตอนนี้แหละ
มีคนล่วง
เอาใครล่วงไปอ่ะ
จอดจอดจอดครับจอด
ดิสบางดิสบางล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 ง
โมเมโมเมยืมหน่อย
ขออภัย
อ่ะนี่ใครล่วง
รถแรงไปหน่อย
คุณเกลเยอร์โดนรถชน
อ้าปืนเขามีประโยชน์แล้วยืมก่อน
สามสี่คนแล้ว
เฮ้ย นี่ไงสาเหตุที่คุณสไลเยอร์ตายเพราะเอากล้วยมาด้วย โอเคผมก็จะเอากล้วยมาด้วยมาดูที่ผมจะตายไหม
โหดอ่ะ
ไปของสืบทอดกันต่อกันมา ลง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  ไอ้บ้าเอ้ย จ่า Overlord เอ่อ เอาอยู่ มีคันไหนบ้างที่ยังไม่มาหาตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าหนึ่ง แฟงเอา แฟงเอา
เอ่อจากไดเวอร์ขอพิกัดอีกที
จาก Overlord มี sniper ข้าศึกระวังด้วยคนหาแล้ว engage ซะ
รับทราบทำการค้นหาอยู่ข้าศึกซ่อนตัวเนียนมากเราหาไม่เจอตอนนี้กำลังทำการค้นหาอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วมัน bug terrain อยู่เห็นไหมมันจะนอนเนียนๆกับก้อนหินน่ะ
แบริ่งสองเจ็ดศูนย์ครับแบริ่ง
โอ้ยไกลไปไหมนะ
ไกลแล้วไงเรามี marksman ไหมเหรอ แมนไม่ใช่หรอ
แมนไม่ใช่หลา
แมนไม่ใช่เหรอ จัดการสิครับแมนไม่ใช่เหรอ เอางี้ตัดใจละยอม
บอดเหรอ
จะ Overlord จะ Overlord เอ่อเมืองออก้า ไม่คุ้มส่งกับมาม่าที่เขาต้องการ ให้ทุกหน่วยกลับมา regroup ที่รถเตรียมเคลื่อนที่กลับเข้า airfield เลย
อ่าคุณเจฮะ เจ
อะ
เสนอเส้นทางไอ้ทาง จุดรถมีถนนอยู่ใช้ใช้เส้นนั้นเข้า airfield อ้อม
User left your channel.
มันจะไม่ mission มันจะไม่เคลียร์นะครับ
อืมผมรู้ผมรู้แต่ว่า ไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวตายเยอะ เพราะว่านี่ขนาดแค่หน้าเมือง มันยังขนาดนี้เลยแล้วในเมืองและท้ายเมืองอีกตะกี้ก็เดินโบกมือแล้วเราจะไม่คุ้ม บวกกับกำลังกำลังอ่า firepower เราเสียไปเยอะด้วย
เอ อาร์ ของ Bravo Team อยู่ที่
มัน
เฮ้อ ขับตามเส้นป่านะเข้าถนนเหมือนเดิม เราแค่อ้อมเมืองเฉย
โอ้ยถึงกับใช้ปืนพกเลยเหรอ กระสุนหมดเหรอ
ครับครับ
ไม่ไม่ไม่หมดไม่หมด
บอกคือเขาเหมือนเขาบอกว่าล้อไม่ดีอ่ะบอกให้เขาเปลี่ยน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 ไหมมาคันเราไหมเดี๋ยวผมซิ่งให้ดู
เดี๋ยวถอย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  แต่ว่าหลอดคันหน้ามันอะไรไม่ขับไปไปไปมา
แจ้งจากคันหน้าแจ้งจากคันหน้ายางคันหน้ามีปัญหาฮะยางขวาเหมือนจะเละไปแล้วฮะ มันเอียงขวาตลอดเลย ลอง test เมาส์แล้วเมาส์ไม่
เอ่อ จะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนตอนนี้ก็เปลี่ยนเลย
แจ้งฮะยางคัมวีเปลี่ยนไม่ได้
อ่ะชิบหายอ่ะงั้นไม่ต้องเปลี่ยนงั้นขับไป <laughs> เมาแน่เลยครับ ไหวไหมเนี่ย
ให้เขามาคำผมคันผมเพื่อ
แม่งยิงมั่วเลยเนี่ย
จาก Overlord เออคันหน้าคันหน้าให้ชะลอเลยแล้วเดี๋ยวเอาคันท้ายไปขึ้นหน้าแทน
อุ้ยตามมาแล้ว
โอเค
ต้องซิ่งแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ต้องซิ่งแล้ว
โอเคครับ ตีนผีเลยครับทุกน้องนาทีนี้
ได้ครับ
ต้องซิ่งแล้วต้องซิ่งแล้ว
ไปแล้ว
เนินเขาสอง
เอ่อ
อีทน็อตอีทเนินเขาสอง
จะ
เปลี่ยนเส้นทางแนะนำเส้นทางครับขึ้นเนินตัดเนินเข้าสนามบินไปเลยตัดเนินเข้าไปเลย
มันซัดเราใหญ่
ตัดมาเลยตัดมาเลยตัดมาเลย อือหือ
ไอ้คันนี้มันกัน อาร์ พี จี ไหมเนี่ย
ไม่กันครับไม่มีรถบ้าอะไรกันได้ครับ
ไปเลยฮะไปเลยฮะให้ไวเลย
ไม่มันเป๊ะเป๊ะมาก
บอกแล้วไม่ขึ้นมา
ประประ
เลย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 
ไม่เลยถึงแล้วพอดีเลย
เลี้ยวเข้าไป โฮไฟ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 
เยี่ยมมาก ยอด
อ้าวแล้วมันกูมาคันเดียวไอ้ คันเอ้ย คันอื่นหายไปไหนไอ้นี่ตีผีมันก็ผีจริงๆ